ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยจะมารีวิวคอลลาเจนโกลด์มาส์กไวท์เทนนิ่งนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น sleeping mask ที่ช่วยบำรุงฟื้นฟูเติมเต็มความชุ่มชื่นตลอดทั้งคืน นี่นะคะ ลดเลือนความหมองคล้ำ สีผิวไม่สม่ำเสมอ นี่คือฝา เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวเนี่ยแลดูสว่างสดใส ชุ่มชื่น ดูเหมือนเด็กผิวกระจ่างใสและสุขภาพดีมากขึ้น เนื้อครีมเนี่ยจะเป็นสีออกเหลืองๆเลย ใช้ปุ๊บหน้าจะขาวขึ้นทันที 2 ระดับ ผิวเดิมเนี่ยจากที่หยาบก็จะดียิ่งขึ้น เดี๋ยวจะมารีวิวใช้ให้ดู สิวเนี่ยจะยุบในคืนแรกใช้แต้มสิวได้ รูขุมขนกระชับเล็กลง ผิวจะเนียนขึ้นทันที แล้วตัวนี้เนี่ยมีทองคำ 24K แปลว่า ใช้ทองเข้าไปเนี่ยอันตรายหรือเปล่า ไม่นะคะ คือใช้ โดยผ่านกระบวนการจากโรงงานมาเรียบร้อยแล้ว ก็คืออันนี้ไม่ได้แบบว่ากวนหรือทำเองเนาะ อันนี้คือมีการทำครีมผ่านโรงงาน แปลว่าปลอดภัยใช้ได้ไม่มีอันตรายนะคะ แล้วเนี่ยจะช่วยให้ผิวเนี่ยกระจ่างใส อ่อนโยน ฟื้นฟูผิวข้ามคืน ใช้ทาแล้วก็ล้างออกนะคะ ผิวจะเรียบเนียน ริ้วรอยไม่มี หน้าจะนุ่มชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น เพราะมีส่วนผสมของ arbutin glycerin stearate dimethicone คอลลาเจน วิตามิน B glycerin fragrance อะไรพวกนี้ คือส่วนผสมเนี่ยมีเยอะมาก เดี๋ยวจะแปะรูปเอาไว้ให้นะคะ ตรงนี้เนี่ย สารที่สำคัญเลยก็จะมี donkey milk นมของลานั่นเอง นี่นะคะ เนื้อครีมมันก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะมีพวก hyaluronic acid aloe vera สารจากว่านหางจระเข้ก็คือมีความเป็นพืชผัก ที่ ช่วยให้หน้าเราเนี่ยมีความเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ ช่วยรักษารอยแผล UV ต่างๆ ให้มันมีความชุ่มชื้น มี allantoin ก็จะเป็นสารที่ได้จากรากของพืช นี่พอป้ายปุ๊บ เราก็จะทาไปที่หน้า ชึบ นี่ มีเบลเบอรี่ด้วย เป็นสารสกัดจากใบหม่อน มี grape seed ด้วยสารสกัดจากองุ่น ครีมตัวนี้จะช่วยคุณได้ เพราะว่าเขารวมทุกสารสกัดเอาไว้ ก็คือจริงๆเป็น mask นั่นแหละ ทุกคนใช้ปุ๊บแล้วค่อยไปล้างออก จะผิวแพ้ง่าย ผิวแห้ง ผิวมันก็คือใช้ได้หมดเลย พอเวลาเราใช้ปุ๊บ ก็อย่าลืมตบหน้าก่อน ให้เนื้อครีมเนี่ยมันซึมเข้าสู่ผิวมากขึ้น คุณอาจจะสลับใช้กับ mask หน้าก็ได้ แล้วหน้ามันจะเนียนมากยิ่งขึ้น และเดี๋ยวจะไปล้างออกให้ทุกคนได้ดูว่าล้างแล้วเป็นยังไงนะคะ นี่คือหน้าสดเลย ไม่ได้แต่งหน้าเลย ครีมตัวนี้เนี่ยแนะนำให้ใช้ข้ามคืนเลยก็ได้ ก็คือคุณอาจจะทาแล้วมาร์กไว้ทั้งคืนมากกว่า 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ล้างออก เพื่อที่จะได้เห็นผลที่ดียิ่งขึ้น อันนี้ก็คือทาปุ๊บหน้ามันก็จะมีความ โก แบบ โกมากเลย ก็คือหน้าจะ ดูแบบไบรท์ เพราะว่ามันมีส่วนผสมของทองคำใช่ไหม คือถ้าคุณเป็นคนที่ผิวแบบ เนี่ยผิวหน้าก็จะดูโกมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเป็นคนที่ผิวสว่าง แต่ว่าผิวไหนก็ใช้ได้หมดเลยนะทุกคน อันนี้ไม่ดราม่าเนาะ แล้วก็ใช้ปุ๊บเนี่ย ก็คือมันจะดียิ่งขึ้น เนื้อครีมเนี่ยมันจะไม่เหนียวเนื้อหนะ แต่ว่ามันจะช่วยแบบกระชับและตึงกับผิวหน้ามากขึ้น เห็นไหม ใช้แล้วก็เด้ง อันนี้ไม่ใช่เนื้อแก้มนะ อันนี้เป็น ความแบบเห็นไหมเด้งกับผิวอะไรเงี้ย ใช้แล้วก็ไปล้างออกหน้าก็จะดูแบบมันเงาวาวมากยิ่งขึ้น อันนี้ recommend นะจ๊ะ เพราะว่าใช้แล้ว มันโอเคอะ จะมาร์กก่อนไปทำงานก็ได้ เจ้านายจะได้แบบเพิ่มรายได้ให้แบบ อุ๊ย เลขาคนนี้หน้าเด้งจังเลยอะไรอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าล้างหน้าปุ๊บจะเป็นยังไงผ่านไปสักครึ่งชั่วโมง แล้วเดี๋ยวทุกคนมาดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ โอ้โห ทุกคนจ้า ตอนเห็นตัวเองในกระจกอะ <laughs> นึกถึงเพลงนี้เลยอะ ฉันจะเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรัก คือเพลงหน้าทองไปเลยทุกคน นี่คือล้างหน้าเสร็จแล้ว ก็คือเนียนนุ่ม กระชับ อันนี้สิวนี่คือเกิดจากการที่ก่อนหน้านี้ นอนดึก ด้วยความคึกคะนองในสไตล์วัยรุ่นเนาะ ส่วนอันเนี้ยก็คือเรามาเทสที่ผิวหน้าก็คือโอเคเลย นี่ นุ่มไหม เนียนนุ่มสุดๆไปเลย พอดูแล้วทุกคนอยากลองใช้ไหม ถ้าอยากลองใช้เนี่ยติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0989914524 แล้วก็ลิงก์ช่องทางติดต่อด้านล่างเลยนะคะ เพราะว่าความสวยรอไม่ได้ ใช่แล้วค่ะ สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ ติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่าง